คู่นี้เนี่ยราคาสวนทางมากๆเลย เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ได้รับความนิยมมากๆเมื่อคืนนะรหัสสินค้า 125360 ค่ะ ราคานะคะปกติ 6,000 บาท ราคาพิเศษช่วงนี้ค่ะ 3,500 บาทกับ Moonstone คุณผู้ชม Moonstone ที่นำมาฝากนะ อันเนี้ยพูดได้เลยว่าเป็น moonstone ศรีลังกาคุณ แล้วก็นะคะไซส์8คูณ6มิล น้ำหนักนะคะ 2 เม็ดนี้อยู่ที่ 3.1 กะรัตค่ะ คุณผู้ชมขาและทุกเม็ดเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าอันเนี้ยนะคะ คุณผู้ชมขาเป็น moonstone เก่าเก็บยังไงคะพี่ลินจ๋า
ใช่ค่ะ เป็น moonstone ที่เก็บจากกรุคุณแม่อีกแล้ว
โอ้โห
แต่เดี๋ยวคุณลูกค้าจะหาว่านี่ขุดกรุมาเลยใช่ไหม
ใจเย็น
<laughs> อันนี้ต้องบอกความจริงค่ะว่าใช่ คืออันนี้เป็น
อืม
moonstone ที่คุณพ่อซื้อจากศรีลังกาตั้งแต่สมัยนานมากแล้วอะค่ะ ตั้งแต่แบบพี่ยังเด็กๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม นี่
แล้วก็ moonstone เนี่ยที่สวยเนี่ยต้องสีออกขาว
ค่ะ อืม
มันจะ moonstone จะมีหลายสีมากเลยค่ะ จะมีสีส้ม
อืม
สีเทา
ค่ะ
สีออกช็อกโกแลต
อืม
แต่ของเราเป็นสีขาว แล้วออกจะมีขาด้วย
ค่ะ นี่